เห็นผมไหม เห็นผมหรือเปล่า นั่นแหละคนนั้นแหละ นั่นคือผมเอง พวกคุณต้องสงสัยแน่ๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวก็คงต้องย้อนกลับไป ง่ายผมเอง ผมพงศกรภูมิสิทธิ์ ผมเกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2532อะนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ผมนะชอบชีวิตวัยเด็กของผมมากเลย ได้ออกไปที่นู่นไปเที่ยวที่นี่บ้าง เดี๋ยวก่อน นั่นแหละฝันร้าย
Oh! Blimey!
ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นมาดูประวัติการศึกษาของผมก่อนนะครับ ผมก็ดูเหมือนคนมีการศึกษาใช่ไหมล่ะ โอเค มาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า ระดับอนุบาลแล้วก็ประถมเนี่ยผมจบที่โรงเรียนวรธรรมพิทยากาฬสินธุ์นะครับ นี่เป็นชื่อเดิม ปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เป็นชื่อ โรงเรียนเซนต์โยเซฟกาฬสินธุ์นะครับ ระดับมัธยมศึกษา ผมจบที่โรงเรียนร่องคำซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านผมมากๆ แทบจะเดินไปได้เลยทีเดียว ระดับอุดมศึกษา ผมจบที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขาสื่อนฤมิต โอ้ แน่นอนมันเป็นชื่อแปลกสินะ มันคือนิวมีเดียนั่นเอง ผมจบที่นี่แหละครับ และสุดท้าย ปัจจุบันผมกำลังศึกษาในระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ก็เผื่อเพื่อนๆทุกคนไม่เห็นภาพนะว่าโรงเรียนเก่าผมน่ะมันเป็นยังไง งั้นไปดูกันเลยดีกว่า เกือบลืมไป ผมน่ะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทนนิส บาสเกตบอล ปั่นจักรยาน หรือแม้แต่กีฬาแนว extreme อ่ะอย่านอกเรื่องไปกันต่อดีกว่า ฝันร้ายที่ผมพูดถึงน่ะเหรอ ก็เริ่มจากตรงนี้แหละ หลังจากที่ผมเรียนจบนี่เอง ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนเรียนจบใหม่ๆผมก็ไม่คิดจะทำอะไรเลยนะครับ ผมก็นอนอยู่บ้านเป็นปีเลย แต่ให้ตายสิ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลยมีความคิดว่าจะเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ไว้ที่บ้านดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปไหน อยู่สบายๆ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นสิ นั่นก็เพราะว่าครอบครัวเครือญาติของผมกว่า 90% นะเป็นข้าราชการนะสิ เขาไม่เห็นด้วย ความคิดนี้ไม่ work แน่นอน แต่ผมก็ดันด้นเปิดจนได้อะนะทำไปทำมา มันก็ไม่จบที่ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์นะสิ มันไปเรื่อยๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมเหมือนกัน ต่อมาผมก็เปิดร้านถ่ายรูปด่วนให้ตายสิ นี่แหละผมได้ใช้ skill ที่ผมเรียนมาจากมหาวิทยาลัย ได้ใช้ Photoshop ตัดต่อถ่ายรูปด่วนด้วยนะ แล้วก็มีถ่ายภาพฟรีแลนซ์ด้วยนะ ผมไม่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเรื่องมาก ผมน่ะรับแต่งานศพ เพราะว่าเจ้าภาพงานศพไม่เรื่องมากครับ หลังจากนั้นผมก็เข้าสู่แวดวงของกิน ผมเปิดร้านอาหารด้วยนะ แล้วก็ผมต้องเป็นกุ๊กเองด้วยนะสิ ใช่ ผมชอบมากเลยทำอาหารนี่มันทำให้มีสมาธิแล้วก็สนุกสนาน หลังจากนั้นผมคิดว่าถ้าทานอาหารแล้วก็คงต้องมีกาแฟหรือว่าเครื่องดื่ม ผมเลยไปเรียนทำกาแฟมาแล้วก็เปิดร้านกาแฟข้างๆกันซะเลย ทั้งหมดเนี่ยทำอยู่หน้าร้านคอมนะ อาชีพล่าสุดที่ผมทำก็คือแอร์ล้างและติดตั้งแอร์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก่อนที่เรื่องราวของผมมันจะออกทะเลไปมากกว่านี้ ไปดูดีกว่าว่าผมเนี่ยทำอะไรในปัจจุบัน งั้นก็ส่งไม้ต่อให้คุณแจ็คกี้แล้วกันครับ